ทศกัณฐ์หว่านฝน องค์ประชุมทศกัณฐ์ในวันนี้ ยกมือชี้ให้ลูกหลานเพื่อหว่านฝน ไมยราบเมืองบาดาลบันดาลดล นำน้ำฝนให้หล่นมาฟ้าบ้านเรา ไมยราบเมืองบาดาลบันดาลดล นำน้ำฝนให้หล่นมาฟ้าบ้านเรา กุมภัณฑ์น้องชายผู้เป็นธรรม ครั้งที่สามทดน้ำมาจากป่าเขา อินทรชิตผู้เก่งกาจฉลาดเอา เมฆเป็นเงาเผาไหม้บรรลัยกัน อินทรชิตผู้เก่งกาจฉลาดเอา เมฆเป็นเงาเผาไหม้บรรลัยกัน มังกรกันโอรสพญาขอน คืนว้าวอนขัดตาทัพกลับสถาน วิรุณมุกกุงจารึกหลานทศกัณฐ์ พร้อมกำปั่นยันมูลพลัมนำสหาย วิรุณมุกกรุงจารึกหลานทศกัณฐ์พร้อมกำปั่นยันมูลพลัมนำสหาย สหัสเดชะพันหน้าสองพันมือ ที่ยืนถือไม้กระบองของเป็นตาย กวาดเอาน้ำจากเบื้องบนหล่นเป็นสาย เย็นชื่นใจให้อาทิตย์พิชิตมาร เย็นชื่นใจให้อาทิตย์พิชิตมาร สัตลุงมุ่งตรีเมฆวัชมารี อย่าได้หนีไปซ่อนตัวกลัวใจท่าน จงกลับมานำน้ำฝนหล่นมาหวาน หนุมานตามสังหารวานได้ความ จงกลับมานำน้ำฝนหล่นมาหวาน หนุมานตามสังหารวานได้ความ ศรัทธาศูนย์วิรุณจำบังยังจารึก เป็นขุนศึกทัพนาศูนย์บุญวันผ่าน เนรมิตให้สายหมอกหยอกวันวาน ผ่านแสงจันทร์อันเจิดจ้าโดยท้าทาย ผ่านแสงจันทร์อันเจิดจ้าโดยท้าทาย คีรีธรอ่อนกว่าคีรีวัน สุดท้ายนั้นวันนี้ที่สุดท้าย บุตรบุญธรรมอัศกันมาราสหาย ก่อนจะสายให้น้ำฝนหล่นพรมดิน ก่อนจะสายให้น้ำฝนหล่นพรมดิน ประทีปแซมไพร ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รามเกียรติ์เขียนใจ